สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้รายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งในอดีต กลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มนี้เคยมีอาณาจักรเป็นของตัวเอง แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีอาณาจักรเป็นของตัวเองแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากันครับ ทำไมจู่ๆพวกเขาถึงไม่มีอาณาจักรกันได้ เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ ชาวจามเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีภาษา ศาสนา และวัฒนธรรม ใกล้เคียงกับกลุ่มชาติพันธุ์ในมาเลเซียและอินโดนีเซีย โดยในอดีต ชาวจามได้ก่อตั้งอาณาจักรจำปา ซึ่งในอดีตพื้นที่ของอาณาจักรจะครอบคลุมเมืองเว้ ขวางนาม ถัวเถียน ฟานลัง และยาจาง ของประเทศเวียดนามในปัจจุบัน อาณาจักรจำปารุ่งเรืองสูงสุด ช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า แต่ช่วงปลายต้องทำศึกสงครามกับอาณาจักรไดเวียดทางทิศเหนือ และอาณาจักรขอมโบราณกนาบทางทิศใต้อย่างต่อเนื่อง จนในปีพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด พระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง ผู้ที่สร้างนครวัด เข้ายึดครองเมืองหลวงได้ ต่อมาชาวจามปารวมตัวกันติด จัดกองทัพยกมาตีเอาเมืองหลวงคืนได้ในปีพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสอง ในปีพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กองทัพเรือจามปายังยกพลขึ้นบก เข้าโจมตีและปล้นสะดม เผาทำลายเมืองพระนครเสียหายยับเยิน อำนาจอาณาจักรนครหลวงเสื่อมไประยะหนึ่ง จนถึงสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พระองค์ได้กระทำสงครามปราบกษัตริย์จามปาสำเร็จ โดยปรากฏมีภาพสลักยุทธนาวีกับกองทัพจาม ณ ปราสาทนครธมด้วย โดยได้ผนวกอาณาจักรจามปาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรขอมโบราณ ถัดจากพระองค์นี้อาณาจักรก็อ่อนแอลงเรื่อยมา แม้ชาวอาณาจักรจามปา พยายามรวมตัวถือโอกาสปลดแอกจากอาณาจักรขอมได้สำเร็จ แต่ต่อมาก็ถูกอาณาจักรไดเวียด ในปีพ.ศ. สองพันสิบสี่ กษัตริย์เลแทนตงแห่งไดเวียด ส่งทัพตีเมืองหลวงวิชัยยึดสำเร็จ กระทั่งพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า สมเด็จพระจักรพรรดิหมิ่นมั่ง จึงได้ผนวกดินแดนส่วนที่เหลือของจามปา เข้าเป็นส่วนหนึ่งของเวียดนาม และกลืนชาวจามจนกลายเป็นชนกลุ่มน้อย ระหว่างสงครามทำลายล้างชาวจามของขอมและไดเวียดนั้น ชาวจามบางส่วนอพยพเข้าสู่ดินแดนสยาม ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จนถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า จึงได้มีผู้อพยพชาวจามเข้ามามากที่สุดอีกช่วงหนึ่ง คือเมื่อฝรั่งเศสเข้ายึดครองกัมพูชาเมื่อร้อยกว่าปีก่อน โดยได้บีบบังคับห้ามนับถือศาสนาอิสลาม ชาวจามจึงเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทย วัฒนธรรมของอาณาจักรจามปานั้น ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยเฉพาะอย่างยิ่งไสยวนิกายมาตั้งแต่ต้น ศาสนาพุทธนิกายมหายานมีอิทธิพลเป็นระยะเวลาสั้นๆ ในราวพุทธศตวรรษที่สิบสี่ แต่หลังจากนั้นศาสนาฮินดูก็กลับมาเป็นศาสนาหลักอีกครั้ง ส่วนศาสนาอิสลามเริ่มเข้าสู่อาณาจักรจามในพุทธศตวรรษที่สิบห้า จากการค้าขายกับชาวอาหรับ แต่ก็ไม่แพร่หลายมากนัก ศาสนาฮินดูยังคงเป็นศาสนาหลักอยู่ แต่ต่อมาหลังจากที่อาณาจักรจามแพ้เวียดนามในปีพ.ศ. สองพันสิบสี่ ศาสนาอิสลามก็เริ่มแพร่หลายมากขึ้น จนกระทั่งในราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบสอง ราชวงศ์ของกษัตริย์แห่งจามปา ก็ยอมรับนับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งก็ยิ่งทำให้ประชาชนทั่วไปนับถือศาสนาอิสลามมากขึ้นตามไปด้วย ในสงครามเก้าทัพ ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้มีการเกณฑ์เชลยศึก กองทัพอาสาจาม ไปต่อสู้กับพม่า จนได้รับชัยชนะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานที่ดินผืนหนึ่ง เพื่อให้ทำมาหากิน อยู่รวมกันเป็นหมู่นอกเขตพระนคร โดยมีต้นไม้ใหญ่เป็นแนวเขต และมีร่องน้ำลำกระโดง ตามธรรมชาติ ไหลผ่านริมคลองมหานาค และคลองแสนแสบ คือชุมชนบ้านครัว เขตปทุมวันในปัจจุบัน ชาวบ้านครัวมีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง หญิงชาวจามมีความชำนาญในเรื่องการทอผ้าไหมมาก หญิงบ้านครัวจึงทอผ้าเป็นหัตถกรรมในระยะแรก เพราะตามประเพณีดั้งเดิมของชาวจามจะทอผ้าเอาไว้ใช้เองในครอบครัว อีกกลุ่มหนึ่งลงเรือมาขึ้นปากอ่าวลำคลองท่าตะเภาและปากอ่าวคลองน้ำเชี่ยว อยู่ตำบลน้ำเชี่ยว อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด อีกกลุ่มขึ้นปากน้ำระยอง และกลุ่มที่สามไปถึงกรุงเทพ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวจามนะครับ ชาวจามในอดีตเคยมีอาณาจักรเป็นของตัวเอง และเคยรุ่งเรืองมาก จนกระทั่งสามารถพิชิตอาณาจักรขอมโบราณได้ ทำให้อาณาจักรขอมโบราณว่างเว้นจากกษัตริย์ถึงสี่ปีเลยนะครับผม แต่สุดท้ายอาณาจักรจามปาก็ต้องล่มสลายลง และชาวจามก็ต้องระหกระเหินไปอยู่ที่นั่นที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นไทย ลาว เขมร เราจะเห็นได้ว่านะครับ นี่คือสัจธรรมจริงๆเลย นั่นก็คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตานะครับผม และยังไงวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ